ฮะ
เงินไผสิมากระดกกระโดะแทน
โอ้ยไผสิไปบอกเนาะอ่า
<laughs>
คลิปนี้ก็อันให้รุ่นก่อนเด้อเนาะบ่พาบอกเด้
ป๊าดโต
อ่า
ห้าสิบล้านพุ่นเนาะจักปีได้อเนาะเฮ็ดเวียกจึงสิได้
อืมห้าสิบล้านโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยพูดแล้วนี่เนาะเริ่มหนาวเข้ามาแล้วนี่ สามสี่มื้อมานี่ป้าแข้งขาก็งาวขาวโกนโตนอยู่พี่น้องเอ้ยผู้อ่าเนาะธรรมชาติคักแน่นี่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเพิ่นว่าเนาะธรรมชาติเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะอยู่ในรถพี่น้องเอ้ยกำลังจะเดินทางออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้างนอกคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าพอดีกะมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงอ่ามีอ่าข่าวดีข่าวใหญ่พี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่เฉลยพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี รุ่นนํกันเด้อพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ซื้ออ่าที่ดินตอนหญ้าให้ทางอ่าไอ้พัดพี่น้องเนาะกับโอ้พี่น้องเอ้ยรุ่นนํกันจนว่าเนาะพี่น้องก็อ่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะถือว่าอ่าให้ความคิดเห็นอ่าแสดงความยินดีกับทางครอบครัวเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่าสำหรับทางหมู่เชียงกันในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยก็ยินดีกับเราเนาะอ่าต่อไปก็มีอ่าที่ดินแปลงของตัวเองพี่น้องเนาะก็ให้เพิ่นอ่าคอยปรับปรุงอ่าพัฒนาในครอบครัวบัดนี้เนาะปลูกผักปลูกมีหรือว่าปลูกต้นไม้ต้นตอกเฮ็ดหัวเฮ็ดตอนไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ยินดีทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับเคสนี้ก็ยังอ่าอยู่ร่วมกันอีกนานอยู่หรอกพี่น้องเนาะทางอ่าครอบครัวไอ้พัดเนาะหรือว่าฉายาอ่าไอ้ผมทองนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมจะติดตามรับชมอ่าถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนํกันตลอดพี่น้องเอ้ยอ่าว่ามีการเคลื่อนไหวเป็นจังไดแน่พี่น้องเนาะติดตามเบิ่งนํกัน แต่ว่าในตอนนี้พี่น้องเนาะอ่ามาลุ้นนํกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโชคก้อนใหญ่พี่น้องเอ้ยป้าใหญ่เท่าที่อ่าก็จะว่าสุดเติบเลยแห่งปีท้ายปีนี้ก็ว่าไล่ประจักษ์พี่น้องเนาะที่บ่เชียงได้เป็นจะมาเป็นสะพานบุญในทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อ่าเป็นไปเพราะไล่พี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นก็ก็น่าให้ทางบ่เชียงนี่มาเป็นสะพานบุญให้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าหลักๆก็เป็นเคสของทางอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะหรือว่าทางสาวลำเพ็ญเฮาอยู่อ่าเมืองเมืองพีนหรือว่าบ้านนาโพคำพุ่นแหละพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นให้ทางบ่เชียงอ่ามาเป็นสะพานบุญให้อีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าครอบครัวนี้โชคก้อนใหญ่ก็ว่าไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นโชคหยังแน่เนาะ รับรางวัลพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอาจัดอาจจะบ่ได้เฉลยเลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอให้พี่น้องลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะลุ้นน้ำกันคลิปที่สองเดี๋ยวเสียงจะขอเฉลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่พลและภายในครอบครัวเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ได้วางใจทางบ่เสียงนี่อ่าทำภารกิจหรือว่าให้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้เด้อเนาะให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้พี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงสังเกตเห็นอันน่ะ กล้วยปิ้งบาดนี้พี่น้องเนาะโอ้อ่าลูกกับแม่เนาะนั่งขายอยู่ โอ้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนจะเข้าไปเนาะไปแวะถามไทยเบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกล้วยปิ้งก่อนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจอดรถไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าหันมารถป้ากล้วยปิ้งหอมห้วยห้วยอยู่พี่น้องเอ้ยป้า อืมโอ้ แต่เห็นเรื่อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีอ่าโอกาสแวะเข้ามาถามไทยเพิ่น อืมมามื้อนี้นี่ อ๋อหอมแท้นี่เนาะ สบายดีเด้อแม่ค้าน้อยเนาะได้หยังกินน่ะนะ
ปิ้งปลา
โดยเนาะทางเอื้อยนำเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาโธ่กินข้าวกับปิ้งปลา
ปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาลูกบ่เอ้ย
โดย
อืม ลูกสาวบ่นี่นะ
โดยลูกสาว
โอ้ดูผู้นั่นน่ะยายบ่
ยายแม่เฒ่า
เอ อไม่เท่าเนาะ
โดย
เอาเอาพี่น้องเอ้ยขายกล้วยปิ้ง
โดย
ปลา แม่ยังสะเอ้ยตัวนี้นะ
ปิ้งมัน
ปิ้งมัน
โดย
อืม ตัวนี้แล้วคักอันนี้เนาะ
อืม ยามหนาวกินปิ้งมันห้องเขา
น้ำหนาวข้าวจี้บ่มีบ่เอ้ย
บ่เอื้อยบ่ได้เฮ็ดเอื้อยบ่ขาย
เออบ่ได้ขาย <laughs> เราสิว่าเอาข่อยขายกล้วยปิ้งมาถามหยังกันสิว่าอีกแล้วนี่เนาะเอ่อถามตัวมันมีเนี่ยเป็นหยังสิว่าได้เนาะ <laughs>
ที่ขายปิ้งสลีพร้อมยังบ่ได้ลงตลาดยังบ่
โอ้ เออโดยโอ้เนาะขายแต่หึงแล้วบ่เอ้ย
สองสามปีแล้วเอื้อย
อยู่นี่ได้
โดย
อยู่สถานนี่บ่ สามสี่ปีป้าโตถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเด้นี่เนาะ
โดย ยามดำนาก็ไปดำนาดำนาแล้วก็มาขาย
โอ้ย อื ม โอ้โหป้าเนาะพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ว่าได้เนาะเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นห้อง
ทั้งเสริมทั้งหลัก
เพิ่นห้องว่านยังเอ้ยนี่น่ะ
บ้านวงพันศรี
บงพันสี่
โดย
โอ้อันนี้ว่าป้ายเอ้ย
โดยแม่นแหละ
โอ้นี่เลยพี่น้องเอ้ย บงพันสี่เนาะ เข้าไปในนี่เป็นบ่
แม่
หรือว่าแม่นโชนเบิ่นนี่เลย
โดย
อ๋อ
ภาคทางมึงนี่ละแม่นเบิดเลย
โอ้ยอ่าเอาง่ายๆซะพังนี่น่ะเพิ่นแม่นบ่เลยอันนี้เนาะ
โดยโดย
อืมเอาเอาเนาะ อ่าได้เมค่าน้อยมาขายเป็นหมู่
<laughs> หากมาแต่นาไปปั่นเข่าน้ำลุง
อ่า โอ้ ใช้เฮือนเอื้อยอยู่ใช้สะไกลอยู่บ่
อยู่ทางหลังเพิ่นอยู่ทางหลัง
อ๋อ
อันนี้เฮือนเพิ่นพ่อเฒ่าขายดินให้เพิ่น
โดย
ขายหน้าบ้านเพิ่น
อืม เบิ่งคนเบิ่งอ่าขอหลักสูตรแน่เนาะอันอ่าถ้าทานแห้งนี่เรียบร้อยเบื่อนี่นะ
ทานแห้งนั้นบ่แซ่บมันฝาดปิ้งกล้วย
โอ้แล้วก็มันก็สิไหม้อีกบ่
โดย ต้องใส่ไฟทีละน้อย
ต้องใส่ทานอ่าที่เล็กๆที่น้อยๆเนาะ
แซ่บ โดย
โอ้อันนี้คือสูตรอ่ากล้วยปิ้งเด้นี่พี่น้องเอ้ย อ๋อเบิดบ่เอ้ยแต่ละมื้อนี่
เบิด
ปลากล้วยนี่ได้
สิบปลายหวี โดย
ขายมื้อหนึงนี่สิบปลายบีซ้ำนี่บ่
โดย
เบิดเลย
เบิดแล้วกับปิดห้า เบิดไว้กับปิดไว้
ปลาโถพี่น้องเอ้ย อืมบ่หนึ่งมาแถวนี้ก็มีมีหลายห้านอยู่บ่ กล้วยนี่
ห้านเอื้อยห้าน ห้านนั่น
อ๋อหันตรงหันก็แม่นบ่
โดย
อืม น้อยๆส่วนหลายนี่คนเพิ่นนิยมกินแบบง่ายๆแม่นบ่เอ้ย
บางเทื่อหิวข้าวแห้งๆแวะซื้อปิ้งกล้วยก็แล้วไป
อืมปิ้งกล้วยเนาะใส่ง่ายง่ายๆซะ
ปิ้งกล้วยปิ้งมันยามนี้อากาศเย็น
ปิ้งกล้วยปิ้งมัน โอ
จะได้ฮอดยามขายน้ำอ้อยเอื้อยก็ขายน้ำอ้อยอีก
้ ขายน้ำอ้อยน้ำ
เด้ออันนี้มันยังลมยังหนาวยังบ่ได้ขาย
โดย อืม
หาก็แล้วข้าว
หาก็แล้วข้าวแล้วน้ำเนาะ
อากาศเที่ยงฮอดเอื้อยขายน้ำอ้อยอีก
โดย เอาเอาถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ขายมาอยู่นี่ได้สามปี
หาก็มาขาย
เป็นอาชีพหลักเลยเนาะ อ่าบ่เอาลูกชิ้นลูกหยังมาขายน้ำบ่
มันขายยากลูกศิษย์มันมีอยู่เทิง
อื
ห้านเพิ่นขายอยู่เทิง
ม เนาะ อืม
แพงซุมื้อ
อ๋อ
อ่านกระสอบหนึ่งสามสิบพัน
ทานกับแพงเนาะ
โดย
โอ้ย โอ้ต้องพลิกเบ็ดตลอดเด้นี่เนาะ อ่า
ทำไผบ่แห้งมาได้ก็พักผ่อนก็ได้
โดย ลูกสาวจักปีแล้วอันด้วย
เจ็ดปี
เจ็ดปี
โดย
โอ้เฮียนอยู่ปออย่างนั้นเนาะ
ปสอง
ปสองแล้ว โอ
โดย้
ยหยุดมื้อนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะ
โดยมื้ออื่นบ่ได้จังไปื
อ ม เอาเอาสบัดนี้เนาะอันไหนแซ่บนี่ล่ะ ฮะ
แซ่บเบิดแล้วถามแม่ค่ะ
<laughs> อ่าทั้งลูกชาวกับเพิ่นเล่นโทรศัพท์อยู่เนาะ
เล่นโทรศัพท์แล้วค่ะโทรศัพท์บ่ได้แล้วเด็กน้อยซุมื้อนี้
เอ อ เอาเอาสบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาถามทั้งแม่เพิ่นก็ได้เนาะ แซ่บเบิดทุกอย่างบ่เอ้ย
แซ่บเบิดทุกอย่าง
อื ม เนาะเอาเอ้ยขายแนวใดอันนี้นะ
กล้วยหน่วยละพันกีบ
บ่ต่อหน่วยนี่บ่โอ
เอ้หน่วยพันหนึ่ง้
อืมเบิ่งก่อนเสิพี่น้องเอ้ย เขาขอชิมเบิ่งก่อนเลยบ่
สิบโล
เออคันบ่แซ่บนี่บ่เอาก็ได้ดอกว่าเนาะ
ก็ได้สิบโล บ่ว่าหยังชิมเอาเลย
ยายหัว เอาเอาพี่น้องเลย อืมตัวไรแบบมันกรอบๆนี่มันสิแซ่บอยู่บ่เอ้ย หรือว่ามัน
ผู้มักกรอบก็มีผู้มักชีหวานๆก็มีหากเอื้อบ่ปิ้งก็หวาน
อื ม โดยเบิ่งสารเฮาขอชิมเบิ่งหน่อยเด้อ
ๆอันนี้ก็แซ่บ
มาทดสอบเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้องเอ้ยกล้วยปิ้ง อ่าบรรยากาศหนาวๆเนาะส่วนหลายก็มีแต่ข้าวจี้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาทุกหอมแท้นี่เนาะ อืมทั้งหอมทั้งล้มบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
นี่บ่ลงปานใด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สองมื้อแล้ว
โอ้
แซ่บอยู่บ่
อืม
คือแม่ค้าเว้าอยู่บ่
แซ่บไปหรออันนี้พี่น้องเอ้ย
ไปแยกกับไปไหม ยันว่าแม่ค้ากี่ตัวให้ลูกค้ามาซื้อ
บ่ได้เปกอยู่นี่ขายเบิดแต่ละมื้อนี่เนาะ อืม หอมหอมพี่น้องเอ้ย ฮะ เอาสองคำก็พอแหละหมัง <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย ฮะทดลองลูกหนึ่งอืม อันนี้ได้เสียขายในได้นี่
กล่องละสิบพัน
กล่องละสิบเนาะ
โดย
อันนี้ขายลูกลูกละพันกีบ
โดย
หรือว่าหน่วย
โดย
อืม อืมขออนุญาตพี่น้องให้เคี่ยวกัน หอมให้เนาะ เอาเอามันก็ได้เอ้ยมันแล้วก็กล้วยน้ำเด้อ อ่า ช่วยเพิ่นเท่าไรละบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอากล้วยชิมห้าก็ได้เอ้ย
โดย
แล้วก็เอามันอีกกล่องหนึ่งเด้อ
โดย
อืมเนาะเอาเอาบัดนี้เนาะขายเบิดใบไว้มันนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีน้ำผึ้งอันในบ่เอ้ย
น้ำผึ้งบ่มี อ้ายไปเอากัน
อื
ได้ได้แบ่งกันกับเขาเลยมันได้น้อย
ม ใส่น้ำผึ้งนี่สิหอมไปอีกแนวนึงเนาะ
เออ แม่นแหละ
อืม
มันเอากล้องได้เนาะ
โอ้ หอมอ่า เราเอาตัวนี้ดีกว่าเฉย เอออันเอ้ยซื้ออย่างเนาะลืม
ซื้อสร้อย
ลืมถามเอ้ยซอย
โดย
เอาเอ้ยซอยพี่น้อยเนาะอยู่นี่แหละ ขายซุมื้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดยขายซุมื้อ
ตรงข้ามกับมันอาห้าน ห้านเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ
ร้านเสื้อผ้าแก้วมณีวงศ์
อ่าแก้วมณีวงศ์เนาะตรง
ทางเข้ามอต้นเซโน
อืมแม่นพี่น้องเอ้ยนะแวะอุดหนุนทางเอ้ยเพิ่นได้เนาะ
โดย
อ่าเป็นเท่าไรเอ้ย
เสาหา
สองห้าพันเนาะ
โดย
โดยโดย
ขอบใจเด้อ
โดย อ่ะโอเคเนาะ
โดยโดย
อ่ะบาดนี้ไปก่อนเด้
ขอบใจหลายๆ
อ โอ้ยนักเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย
นักเรียนพักของเฮียนมื้อนี้
<laughs> อืมเอาเอาขายล่ำอ่าขายรวยเนาะเอ้ยเนาะให้มันมานเด้อเนาะให้เบิดไวๆ
โดยโดย
โดยไปก็เริ่มไม่ตู้เด้อ
ขอบใจละลายเด้อ
โอ้ยเจ้า เอาพี่น้องเอ้ย ได้กล้วยปิ้งเนาะไปฝากไปต้อนอ่าทางห้านเงินหน้าตาเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเนาะ เดินทาง เอาพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยห้านแลกเปลี่ยนเงินตาเนาะ อ่าเงินนี่ตามเรทพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะอยากฮู้พี่น้องเอ้ย อ่าเงินขึ้นเงินลงกันอ่าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าอ่าไทย อ่าเงินบาทเนาะคันสิว่ากันบาทแลกกีบนี่บ่ฮู้ว่าเรทเท่าใดพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเข้าไปถามเบิ่งเนาะ อ่าเป็นจังไดเนาะอ่าทางเงินผู้โชคดีนี่เพิ่น มาแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ข้าวสารเนาะพลึกแท้นี่ อืม เอาเอา โอ้มีดนตรีเพลงนำเด้อพี่น้องเอ้ยอาจจะ อ่าจวดจ้าดแน่เด้นี่เนาะ ให้ทางประตูเพิ่นก่อน อ่ะพี่น้องเด้อสบายดีเด้อเนาะ <laughs> อ๋อดูใช้อีกผู้หนึ่งเด้ใช่
มีผู้หนึ่งเพิ่นไปดองเพิ่นบ่ได้มา
เอออ่ะเดี๋ยววางไม้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยไปงานรอง
โดย แม่น
โอ
ดองหลายห้ลายอยู่เซโนเรา
ปาโถใกล้เลยเด้นี่เนาะเขาในเล่านี่ก็ขึ้นบ่ทันได้อันพอฮัดอาทิตย์ครับ
เทศกาลงานดองเข้ามาแล้ว
เออ ออกมาอีกเลย
โดย
อ่าเนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ย เป็นที่ใดเนาะทางอัน เงินทางที่อ่าบ่เชียงยอดส่งไปเนาะได้แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อว่าได้หรือบ่
อื มอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันว่าสิเป็นอ่าเงินจำนวนเท่าไหร่เนาะ อ่าลมหนาว
โอ้ยได้อยู่บ่น้อเนาะเบิ่งก่อนเด้อถามก่อนเด้อ
โอ้ยสร้างว่าแท้ <laughs>
<laughs> ถามเพิ่นก่อนได้
อืม อืม
ยอดอ่าไสเลิงจันทจรเนาะ
โดยแม่นแล้วเนาะ
ท่าแป๊บเดียว
อืม
น่าสิแม่นตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นหาก็ส่งมา
โอ้ใครอีดอกสาบานนี่เนาะโอ้ยตื่นเต้นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เป็นเงินกีบได้บ่อันบ่เสี่ยงเอ้ย
โอ้เพิ่นตีเป็นเงินเก็บมาเลยเนาะ
แม่นเป็นเงินกีบ
โดยโดยอ้าวเอาเอาซะ สรุปยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเท่าใดเนาะ
เดี๋ยวลบค่าธรรมเนียมแล้วก็
โดย
หกหกสาม
ถูกอยู่ อ่า ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนสี่สิบ
อืม ห้าสิบล้านสี่แสนสี่สิบ
แม่น
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นตีมาเป็นเงินกีบเลย แล้วก็หักค่าธรรมเนียมอยู่
อืม
ถูกอยู่ห้า โอ๊ย
โดยโดยอันนี้มีบินดักคานอย่างเรียบร้อยเลยอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้มาตรฐานนี่เนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย ห้าสิบเอ็ดล้านพี่น้องเอ้ยอ้า
ป๊าดโตเงินไผนี่อ้ายเชียง
บ่ยังอันนี้
ซะมากะด้อกะด้อแท้
เฮ็ดนี่ได้นี่เนาะคลิปนี้บ่เฉลยได้ใช่พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวขอเบิ่งเงินก่อนซะเนาะพี่น้องเอ้ย มาแล้วบ่เนาะ อ้าโธ่ โอ้ย
สองสี่หก
มีบัญชีใหม่
อ่า
แปดสิบ
ฮะ โก้ยคือ
เงินไผอ้ายเชียงนี่
ฮะ
เงินไผซะมากะด้อกะด้อแท้
โอ้ยไผสิไปบอกเนาะอ่า
<laughs>
คลิปนี้ก็อันให้รุ่นก่อนเด้อเนาะบ่พาบอกได้
ป๊าดโต
อ่า
ห้าสิบล้านพู้นเนาะ จักปีเด้อเนาะเฮ็ดเวียกจึงสิได้
อืมห้าสิบล้านประหารใจ
ห้าสิบเอ็ดล้าน
เออ โดยโดยโดย อืม โอ้เนาะจากนับเบิ่งได้บ่เสียงนี่คักแท้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อ๋อมีแต่แบ่งห้าสิบอันนี้เนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย อ๋อ ของแท้ดิเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ครบแล้วบ่น้อง ห้าห้าสิบเนาะ
นี่ห้าสิบล้านแหนมห้าสิบเลยยังปลายมัน
โดยโดย โดย อืมอ่ะบาดนี้เช็คเบิ่งก่อนเนาะครบอยู่บ่นี่เนาะ อ
พอดีแหนบละสิบ
ืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โดยอันนี้ห้าสิบล้านเนาะ
ป๊าด แม่นห้าสิบล้าน
อ้าพี่น้อยพอดีอ่าทางแม่เพิ่นสีสะใภ้ครอบครัวหนึ่งพี่น้อย ห้าสิบล้านกีบเลยแต่ว่ายังยังบ่บ่เฉลยเนาะ ยังบ่เฉลยแต่ว่าเงินจำนวนนี้เพิ่นจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์นั่นแหละ
โอ
อ่าเป็นในการเดินทางเนาะ
้ โอ๊ย อยากรู้เดะเนาะ <laughs> อยากรู้เดะ
<laughs> โดยโดย
<laughs>
อืม
ตาสะออนเพิ่นเนาะ
โดย อ่า
ช่วย ช่วยหยังนี่อ้าย
อ่า เดี๋ยวบ่เชียงต้องโทรถามเพิ่นอีกรอบนึงเนาะ
ใบ้แหน่น้อยหนึ่งบ่ได้บ่
อ่าอันซอยในอันนี้บ่
<laughs> ในครอบครัว
อ่าในครอบครัว
โอ
เนาะในครอบครัว
้
อ่าเป็น อ่ายานพาหนะ
โอ
เนาะใน้การเดินทาง ตัวนี้แหละเนาะแต่ว่าโอ้
โอ้
รุ่นนำกันว่าจะอยู่อ่าเขตใดเมืองใดแค่นั้นแหละ
อ๋อ แต่ดีใจแทนเพิ่นเนาะ
ป้าสุดเลยแหละบ่เชียงกับพี่น้องเอ้ย
เออ
ครบเรียบร้อยเนาะน้องเนาะ
<laughs> โดย ครบแล้วครบแล้ว
ห้าสิบล้านอันน่ะหักค่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเนาะ
หักแล้วหักแล้ว
โดยโดยอ่ะใส่ใส่ถุงให้บ่เชียงแน่เนาะ
โดย
อืมโธ่พี่น้องเอ้ย อืมฮะและอันเรทเงินบาทเฮาตอนนี้นี่ล่าสุดนี่เท่าไหร่เนาะ
หกแสนห้าสิบห้า
หกแสน
ห้าสิบห้าพันกีบ
ห้าสิบห้าพันกีบเนาะ
แม่น
โอ้
ถึงห้าสิบ
โดยโดยเพราะว่าประมาณอยู่โตซ้ำนี่นะนี่เนาะ
แม่น ขึ้น ๆ ลง ๆ หน่อยหนึ่ง
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนึงเนาะสิขึ้นก็บ่ขึ้น
แม่นมันสิ ประมาณนี้แหละ
โอ้ โดยโดยโดยเอาซะเนาะขอบมุกขอบใจละลายได้สะไลได้เนาะ
โดยขอบใจ โอ้ แต่ดีใจนำเพิ่นเนาะ
อืมเอายินดีทั้งครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเชียงจะมาเสลยเนาะเพราะว่ามันอ่าเสียงเพลงดัง
แม่น
อ่าที่นี่เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปเชียงอ่า
โดยโดย
ขอจบก่อนเนาะ โดยโดยอ่าขอมกขอบใจละลายเด้อน้องเด้อ
โดย ขอบใจ
โดยโดยถ้ามีโอกาสบ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้
<chuckles>
อ่ามีครบเบิดเนาะทางห้าน อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย มักรุ่นไหนแบบใดเนาะจับจองได้พี่น้องเอ้ยมีมีผ่อนนำบ่เนาะ
เพิ่นบ่ได้รับแล้วเดี๋ยวนี้
อื
มีแต่อันน่ะ
ม
เพิ่นขายสดเลย
อ่าขายสดเลยเนาะจ่ายสดเลย
แม่นแล้วก็รับประกันเครื่องให้
เออเอาเอาเอาสาพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าคนกันเองนี่กับผ่อนก็ได้อีมั้งเนาะ
ได้ ๆ
<laughs> ฮะผู้พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
ป้าสะเนาะ ดุนน้ำกันเด้ออ่าว่าสิเป็นของไผเนาะเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวเพิ่นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย <chuckles> โดย
อ่าเงินนี่ก็เป็นของทางแม่อยู่ทั้งทางประเทศพุ่นแหละเนาะ
โอ้
เด้ออ่ะขอมกขอบใจอีกทีหนึงเด้อเนาะ
โดย ขอบใจๆ
โอ้ยลืมไปพี่น้องเอ้ยผู้เสียงชื่ออันปิ้งกล้วยมาฝากอยู่
โอ้ <chuckles>
กินได้อยู่บ่
ได้
ได้อีดอกเนาะเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึงเด้อ
<laughs> ได้ๆ ๆ
พี่น้องเอ้ย เอาเอาลืมไปเลยนี่เนาะ อืม เอา
สองพัน
พอดีอ่าแวะซื้อปิ้งกล้วยอยู่บ้านพงพัดศรี
อ๋อ
มีอยู่สองห้าน พอดีแล้วนี่เนาะอ่ะของฝากเด
โดย ขอบ้ใจหลายๆ
อเนาะอ่าทางแม่น้ำเนาะทางแม่นิกน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็
โดย
อ่าทางเซาซีเพิ่นบ่ได้มาโอ้ใหม่ๆเลยเด้นี่บ่เชียง
ร้อน ๆเลยเดะนี่เนาะ ร้อน ๆเลย
อ่ากินอยู่ในห้านเพิ่นกินนี่สองคำ <laughs> มันแซ่บแฮง
<chuckles> คือกินน้อยแท้ คือบ่จ่งไว้กินนำ
บ่เป็นหยังอัน
คือให้หลายแท้นี่
ยังมีอยู่จงมาให้แล้ว
โอ
ยัง้มีอีกอยู่
โดย ๆ
อืมอ่ะเอาแว่งกันอยู่นี่แหละเด้อเนาะ
โดย
โดยอ่ะซะเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อเนาะมันเปิดเพลงหลังพี่น้องเอ้ยโอ้ย
แม่น ๆเพิ่นลองตู้เทศกาล
เพิ่น อ่าเทศกาลที่เข้ามาเลยอ่าข้อมูลข้อมูลแบบว่าในการในนี่แหละเนาะเพิ่นทดสอบเครื่องเสียง
<chuckles> โดย ๆสร้างสรรค์หน่อยหนึ่ง
อืมสร้างสรรค์ เอาสเอาไว้ก่อนได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังมาเสลยกันแล้วก็จะได้อ่าแจ้งว่าอ่าเงินจำนวนนี้เป็นครอบครัวใดอ่าเดี๋ยวจะได้ให้ทางห้านอันเพิ่นนี่แหละโอนให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังว่ากันเนาะบ่เชียง
โดย
โจะก่อนคลิปนี้พี่น้องเพลงลังเนาะ
โดย <chuckles>
เอาเอาสบายดีเด้อน้องเด้อขอมกขอบใจละลายเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สบายดีขอบใจ <chuckles>
เอาเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยรุ่นน้ำกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ารุ่นน้ำกันอีกแล้วเนาะประมาณช่วงอ่าเย็นๆเด้อพี่น้องเนาะจะเสลยอ่าว่าไปจะครอบครองอ่าเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านกีบพี่น้องเอ้ยป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิหาได้ ห้าสิบ ล้านกีบประหารใจเราได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นครอบครัวใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นได้รับแล้วก็ก็แสดงความยินดีกับครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวรอรุ่นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบ่เชียงลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนเสียงเพลงมันลังพี่น้องเอ้ย เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยไปก่อนเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สุคนเด้อ